พระอาจารย์จากศูนย์อบรมเยาวชนอุตรดิตถ์แก้วพฤกษา ได้ลงพื้นที่เพื่อจัดกิจกรรมทบทวนห้องเรียนต้นแบบ สี่จุดศูนย์ แก่นักเรียนโรงเรียนบ้านแสนขัน จังหวัดอุตรดิตถ์ พร้อมทั้งได้นำนักเรียนปฏิบัติธรรม และสวดมนต์บทธัมมจักกัปปวัตตนสูตร รวม สองร้อย จบ ซึ่งคณะครูและนักเรียนทุกคนต่างให้ความร่วมมือกับการสวดมนต์ครั้งนี้เป็นอย่างดี โดยทุกคนได้เปล่งเสียงสวดมนต์ออกมาด้วยความไพเราะและพร้อมเพรียง เพื่อให้มนุษย์และเทวาได้ร่วมอนุโมทนาสาธุการ ซึ่งกิจกรรมการสวดมนต์ในครั้งนี้ ได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดี จากท่านผู้อำนวยการโรงเรียน ที่มุ่งมั่นตั้งใจ ปลูกฝังศีลธรรม ให้แก่นักเรียนตามหลัก บ้าน วัด โรงเรียน หรือ บวร มีเป้าหมายเพื่อสร้างเยาวชน ให้เป็นคนเก่งและคนดีที่โลกต้องการ เพราะเด็กในวันนี้คืออนาคตของประเทศชาติ และเป็นผู้รักษาพระพุทธศาสนาสืบไปค่ะ